รัฐบาลคสช.ได้ขอความร่วมมือประชาชนนะครับว่าอย่าตื่นตระหนกกับกระแสข่าวว่ามีกลุ่ม IS เดินทางเข้ามายังประเทศไทยเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข่าวสารที่ยังไม่ใช่ข่าวกรองนะครับ
ค่ะนอกจากนี้ก็มีการยืนยันนะคะว่ามีมาตรการรักษาความปลอดภัยรัดกุมและเข้มงวดสืบเนื่องจากเหตุก่อการร้ายในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสและสถานการณ์ภายในประเทศค่ะ จนถึงขณะนี้บุคคลในรัฐบาลและหน่วยงานด้านความมั่นคงยังคงไม่แสดงความเห็นต่อข้อเท็จจริงในเอกสารราชการลับที่ระบุถึงการแจ้งเตือนให้เฝ้าระวังชาวต่างชาติหรือว่ากลุ่ม IS ที่เดินทางเข้ามายังไทยซึ่งถูกเผยแพร่ออกมานะคะ รองนายกรัฐมนตรีในฐานะรองหัวหน้าคสช.กล่าวย้ำว่าประชาชนอย่าตื่นตระหนกกับข่าวที่เกิดขึ้นเพราะเป็นเพียงข่าวสารที่ยังไม่ได้เป็นข่าวกรองแต่ยอมรับว่าหลังเกิดเหตุความรุนแรงที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสได้วางมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างรัดกุมและเข้มข้นเพื่อเฝ้าระวังสถานการณ์แล้วค่ะ
คือข่าวก็เป็นข่าวนะครับ แล้วก็แต่ว่า คือเป็นข่าวแต่คราวนี้ถ้าเราไม่แพนิคไม่ตกใจเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วทุกคนก็ช่วยกันดูแต่ไม่ใช่ดูเห็นแล้วเลยตกใจกันใหญ่ นะครับฉะนั้นจริงๆของเราเนี่ยบ้านเราเนี่ยมันเงียบมานานแล้วเรื่อง IS เนี่ย รอบบ้านเนี่ยเขาส่งไปรบกัน800คน80คน200คน แต่ประเทศเราไม่เคยมีเรื่องเหล่านี้เลยนะครับ แต่อันนี้มันก็อาจจะเป็นการประเมินสถานการณ์เป็นข้อควรระวังเพราะว่าผมเห็นจากข่าวเหมือนกันว่าเขียนมาเนี่ยมันไม่ชัด เป็นข่าวซึ่งใครก็คิดได้เหมือนกันน่าจะมี ถูกไหมครับแต่ว่า ผมก็มั่นใจส่วนที่เกี่ยวข้องกับเขาได้ดูแลได้รักษาความปลอดภัยอย่างดีเยี่ยมนะครับ
ขณะที่พันเอกวินไทยสุมารีโฆษกคสช.แถลงชี้แจงว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งตรวจสอบเอกสารที่อ้างอิงว่าเป็นหนังสือคำสั่งทางลับแล้วนะคะแต่กล่าวย้ำว่าอย่าตื่นตระหนกกับกระแสข่าวที่เกิดขึ้นเพราะหน่วยงานด้านการข่าวไม่พบข้อมูลการเคลื่อนไหวในประเทศไทย เช่นเดียวกับพลตรีบรรพต พูนเพียรโฆษกกอรมนกล่าวย้ำว่าไทยไม่ใช่คู่ขัดแย้งโดยตรงกับประเทศใดส่วนความน่าจะเป็นที่กลุ่มก่อการร้ายจะเดินทางเข้าไทยนั้นต้องรอการพิสูจน์ทราบตัวบุคคลตามข้อมูลที่ถูกอ้างอิงก่อนนะคะแต่หน่วยงานด้านความมั่นคงทุกหน่วยมีมาตรการรองรับตามภารกิจของแต่ละหน่วยอยู่แล้วค่ะ